โอ้โหคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่มัน ฝูงปลาช่อนทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหได้มาเยอะมากครับใบนี้ กี่ตัวครับเนี่ยเฮ้ย นี่โอ้โห อุ้ยมีโดดครับมีโดด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Survival นะครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูลอบดักปลากันนะครับผมเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับฝนตกบ่อยนะครับทำให้น้ำอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะครับแล้วก็พอดีว่าตรงที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวันนี้คือมันเป็นหมายตรงอ่าเป็นนาข้าวใกล้ๆกับอ่า สวนยูคาลิปนะครับแล้วพอดีเหมือนแบบข้าวเขา ยังไงอ่ะเขาเปิดน้ำออกอ่ะในนานะครับพอดีก็ฝนตกพอดีน้ำก็เลยมาเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกร่องน้ำอะไรอย่างนี้นะผมก็เลยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูกันนะครับวันนี้ก็เป็นหมายวันนี้ดักลอบก็จะเป็นร่องน้ำนะครับเป็นน้ำไหลนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับผมผมดักไว้ในสวนยูคาลิปนะครับแถวบ้านนะ นี่นะครับผมนี่คือร่องน้ำที่ผมพูดถึงนะครับ นี่ครับน้ำปล่อยออกมาจากนาทางนู้นนะเขาปล่อยน้ำออกมาแล้วนี้ฝนตกน้ำก็ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับนี่ นะครับผมดักลอบไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับไป ดูอะไรดีกว่านะฮะ ก็วันนี้อาจจะพูดเบลอๆนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่สบายนะครับพอดีดักลอบไว้ก็ต้องมาดูนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีใครมาลักดูนะครับผม วันนี้ก็เหมือนจะมีฝนตกหรือเปล่ามีเสียงฝนไอ้ไม่ใช่มีเสียงฝนสิมีเสียงอ่ามีเสียงฟ้าอีกแล้วนะครับผมมา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยดีกว่านะครับน้ำมันแห้งลงไปเยอะมากเลยนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่มัน ฝูงปลาช่อนทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหได้มาเยอะมากครับใบนี้ กี่ตัวครับเนี่ย ผมเคยมาตกในร่องยูคาลิปมานะครับตีเหยื่อปลอมครับไม่ไม่เคยได้เลยนะ โหดักลอบได้เฉยเลยเยอะมากนะครับเนี่ยกี่ตัววะเนี่ย ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดตัวนะครับ เยอะมากนะครับดูดิ ฝูงปลาช่อนทั้งนั้นเลยนะครับเจ็ดตัว โอ้โหเยอะมากนะครับช่องน้ำไหลนะครับตอนนี้เหมือนจะมีน้ำไหลมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะต้อง รีบปลดแล้วก็เดี๋ยวจะไปดักเหมือนเดิมนะฮะมันจะมีปลามาล่อข้างเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวเราแกะแล้วเทใส่สวิงกันเลยดีกว่า
A few moments later.
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ทำการอ่าปลดแล้วก็ใส่สวิงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เพิ่งจะใบแรกก็ได้มาประมาณเจ็ดตัวนะครับ เมื่อกี้แค่ใบแรกก็เจ็ดตัวแล้วนะเรามาดูใบที่สองกันนะครับ ใบที่สองก็เป็นช่องน้ำไหลเหมือนเดิมครับ นี่เลย มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับผมหมายสวยนะครับหน้าตีปลามากแต่ตีแล้วก็ไม่กิน นะฮะ ฮึบ ได้หรือเปล่าใบนี้เมื่อกี้ขับรถมาถึงก็รอบสั่นๆเลยนะเฮ้ยนี่โอ้โห อุ้ยมีโดดครับมีโดด มันจะไซส์สวยด้วยนะครับฮึบ โอ้โหตกใจอันนี้ตกใจ โอ้ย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 หูยกี่ตัวครับเนี่ยใบนี้ ใบนี้ประมาณสี่ตัวครับแต่มีไซส์ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปปลดข้างบนก่อนเอาไปใส่สวิงก่อน โอ้โห เยอะมากนะครับปลาช่อน นี่ครับประมาณสี่ตัวนะครับ ในรอบใบนี้นะครับ หมายร่องน้ำครับสวยๆเลยครับ เดี๋ยวแกะก่อน เดี๋ยวแกะใส่สวิงก่อน โอ้โหนี่แค่สองใบแรกนะครับ ยังได้เยอะขนาดนี้เลยนะ อีกสามใบจะต้องได้เยอะกว่านี้แน่ๆผมมั่นใจ เพราะเป็นหมายร่องน้ำทั้งหมดเลยนะ เอาแล้วแกะยังไงเนี่ย เอา ลอบอาจจะดูไม่ค่อยสมประกอบสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ารอบมันพังนะครับ ถ้าดักหมายอย่างเงี้ยผมจะใช้รอบที่มันดูเก่าๆแก่ๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเอารอบใหม่มาลงบางทีพวก เห็นแล้วก็เดี๋ยวก็ลักไปนะครับ ก็เลยรอบเก่าๆมาลงนะครับผม แกะเชือกก่อน โอ้ได้เยอะจริงครับ ได้เยอะจริงครับ หมายสวยๆเลย ก็คือปกติผมจะเอากระสอบมาใส่นะ คือถ้าดูหลายๆที่อย่างเงี้ย เอากระสอบมาใส่แล้วบางทีก็แช่น้ำไว้นะครับ ปลามันจะได้ไม่ช้านะครับ นี่นะครับ หมายสวยๆนั่นเลยครับวันนี้ นี่ก็ประมาณ อุ้ย เฮ้ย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 โอ้โห เกือบแล้วครับ เกือบหลุดแล้วครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ ผมก็ได้ทำการเทปลาออกจากลอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมายแรกที่ผมบอกนะครับ หมายยูคาลิปนะครับ สองใบครับผม หมายแรกนะครับ ก็ ก็ถือว่าได้เยอะเลยนะ ประมาณใบแรกเนี่ยได้ประมาณเจ็ดตัว ใบสองได้ประมาณสี่ตัว น่าจะทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดตัวนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ น่าจะสิบเอ็ดตัวนะครับ ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้ก็ได้ อ่า น่าจะได้หลายโลนะครับ นี่ ผมขออนุญาตลองถือสักหน่อย จะได้กะ โอ้โห หนักเหมือนกันนะ ผมน่าจะ ผมว่าน่าจะเกินสามโลนะ จากความคิดผมนะ อันนี้ไม่รู้นะครับ สามโล โห เยอะมากนะครับ อันนี้แค่สองใบแรกนะ ยังเหลืออีกสามใบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับผม